เออพี่จะไปละเมิดสิทธิ์สื่อได้ยังไงเราตำรวจอะเฮ้ยธรรมราชเก่งเหรอ ว่าไง เก่งแต่ข้างในเปล่า ไอ้ธรรมราช
มุกปริมพาคุณผู้ชมมาอัปเดตประเด็นร้อนค่ะ ล่าสุดคุณหนุ่มกรรชัยได้บุกไปถึงสน.ทองหล่อเพื่อที่จะติดตามคดีที่ฟ้องหมิ่นประมาทกับกลุ่มเชื่อมจิตเอาไว้ และทราบว่าวันนี้นะคะคือวันที่สามมิถุนายนทางกลุ่มเชื่อมจิตได้เดินทางเข้าพบเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สน.ทองหล่อซึ่งต้องบอกว่าเข้าพบก่อนวันที่นัดหมายที่มีหมายเรียกนั่นก็คือวันที่ห้ามิถุนายน งานนี้คุณหนุ่มเขาทราบเขาก็เลยจะต้องมาติดตามคดีแต่แล้วค่ะคุณผู้ชมคะมันก็เกิดเรื่องวุ่นๆขึ้นที่สน.ทองหล่อ ที่เจ้าตัวเนี่ยถึงกับต้องตั้งคำถามเลยว่าตำรวจนั้นสองมาตรฐานหรือเปล่าทำไมถึงอำนวยความสะดวกให้กับกลุ่มเชื่อมจิตแบบนี้เพราะว่าการพิมพ์ลายนิ้วมือเนี่ยจะต้องไปพิมพ์ลายนิ้วมือที่บริเวณชั้นสองแต่ตำรวจเนี่ยเอื้ออำนวยความสะดวกให้กลุ่มเชื่อมจิตได้พิมพ์ลายนิ้วมือที่บริเวณชั้นหนึ่งค่ะคุณผู้ชม อีกทั้งยังมีการกั้นบริเวณต่างๆไม่ให้ทางคุณหนุ่มหรือว่าสื่อมวลชนเนี่ยเข้าไปใกล้กับทางกลุ่มเชื่อมจิตเดี๋ยวMookPrimจะพาคุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์คร่าวๆที่คุณหนุ่มมาถึงนะคะแล้วก็มีการเอ่ยชื่อคุณธรรมราชซึ่งเป็นทนายความของฝั่งกลุ่มเชื่อมจิตนั่นเองค่ะ
ว่าไงธรรมราช ออกมาคุยกันหน่อยดิ เก่งในโซเชียลอย่างเดียวมึงอะ แล้วแล้วสองมาตรฐานด้วย คือคือคือประสานทางผู้กำกับแล้วผู้กำกับบอกว่าก็ต้องทำเหมือนแบบทุกๆคนก็คือต้องพิมพ์ลายนิ้วมือชั้นสอง อ่าแต่อันนี้ผู้กำกับคุกบอกนะฮะ ของทองหล่อเนี่ยแต่ว่าพอถึงเวลาเสร็จปุ๊บกลายเป็นว่าผู้กำกับสื่อให้พิมพ์ข้างล่างงั้นแสดงว่าต่อไปเนี้ย ผู้ต้องหาใครก็มาที่นี่ก็พิมพ์ตรงไหนก็ได้ทองหล่ออำนวยความสะดวกให้หมดเนี้ยเหรอฮะส่วนพี่มาก็ในฐานะผู้เสียหายพี่เป็นเจ้าทุกข์ขนาดเป็นเจ้าทุกข์ตำรวจยังไม่ให้พี่เข้าไปเลยเพราะฉะนั้นคือคือตอนนี้คือแค่แค่อยากจะตั้งตั้งตั้งข้อสงสัยว่าต่อไปนี้ถ้าผู้ต้องหามาเนี่ย คือจะเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ยที่เกิดขึ้นในพื้นที่ในสน.ทองหล่อพิมพ์ตรงไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
ซึ่งหลังจากภาพเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะก็ทำให้โลกโซเชียลเนี่ยร้อนแรงมากค่ะแฮชแท็กคุณหนุ่มกรรชัยแฮชแท็กกลุ่มเชื่อมจิตต่างๆเนี่ยก็ติดเทรนด์ใน Twitter นะคะ โดยทางคุณหนุ่มเขาก็บอกว่าถ้าเกิดแบบแก๊งนั้นเนี่ยเขาไม่ออกมาเขาก็ไม่กลับเหมือนกันจนในที่สุดค่ะเวลา สองทุ่มสี่สิบห้า โดยประมาณนะคะก็จะมีกลุ่มเชื่อมจิตเนี่ยเดินทางออกมามีรถตู้นะคะมารอรับ ท่ามกลางเสียงประชาชนค่ะที่ตะโกนด่าทอต่างๆแสดงความเห็นวิพากษ์วิจารณ์นะคะงานนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะว่าเรื่องจะจบลงอย่างไรแต่ดูแล้วเนี่ยคุณหนุ่มเขาก็ไม่ยอมแน่ๆ